พระสังฆปรินายกได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ผู้ใดอยากทำการปฏิบัติทางจิต จะทำที่บ้านก็ได้ ไม่มีความจำเป็นสำหรับคนเหล่านั้น ที่จะต้องอยู่ในสังฆาราม พวกที่ปฏิบัติตนอยู่กับบ้านนั้น อาจเปรียบได้กับชาวบ้านทางทิศตะวันออกที่ใจบุญ พวกที่อยู่ในสังฆาราม แต่ละเลยต่อการปฏิบัตินั้น ไม่แตกต่างอะไรกันกับชาวบ้าน ที่อยู่ทางทิศตะวันตกแต่ใจบาป จิตบริสุทธิ์ได้เพียงใด มันก็เป็นแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตก กล่าวคือ จิตเดิมแท้ของบุคคลนั่นเอง เพียงนั้น ข้าหลวงไหว้ได้เรียนถามขึ้นว่า เราทั้งหลายควรฝึกตัวอย่างไร เมื่ออยู่ที่บ้าน ขอพระคุณเจ้าโปรดสั่งสอนเถิด